อันนี้เป็นตัววัดความชื้นบรรยากาศแล้วก็วัดอุณหภูมิครับ อุณหภูมิโชว์สองค่าเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ ใช้เซ็นเซอร์ dht สิบj หนึ่ง ครับ แล้วก็บอร์ด arduino เป็นตัว อ่านค่า dht สิบj หนึ่ง ขึ้นไปแสดงผลบนจอ lcd ครับ อันนี้ผมก็ทดลองทำเล่น อืม ก็เอาโปรแกรม ที่มีเพื่อนๆมาเผยแพร่ในเน็ตนะครับ มาตัดต่อ ก็ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ สามสี่ ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ ก็เป็นการทดลอง เอาบอร์ด arduino มาประยุกต์ใช้งาน น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่สามครับ ก็มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ